เวลาผมเก็บเกี่ยวหน่วยผลผลิตเรียบร้อยแล้วผมก็ตัดกิ่งตั้งกลางมันเนี่ยออกกับกิ่งที่มันแห้งกิ่งที่มันอยู่ทางในมันไม่ได้รับแสงแดดเนี่ยผมก็ตัดขว้างตัดมันลงเรียบร้อย โอกาสที่มันจะโป่งเบยเหรอที่ว่าเราบัดตัดแต่งบัดสางกิ่งออก เขาแหล่งตัดนักก็ได้มันจะโป่งเบยเขาซะอัน แสงแดดมันก็ได้พอมันก็ได้ส่องลงทางลุ่มทางนี้แต่ว่าแมลงที่เป็นศัตรูลำไยเนี่ย บางครั้งมันการแสงแดดก็มีเรามีเวลาเราก็ต้องมันมาพอเดี๋ยวเราตัดแต่งกิ่ง ต้องอยู่กับของมันมันก็ต้องอยู่กับเราลำไยเนี่ยหลังจากตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วผมพอ เราตัดให้มันโล่งมันโปร่งเราดีแล้วบอกเราใส่ปุ๋ยใส่น้ำปุ๋ยผมก็ใช้46 00กับสูตร15 15 15อัตรา1 ต่อ 1ต้นใหญ่ต้นน้อยเขาก็กะประมาณพอ ไว้เขาอย่าใช้ต้นสักเท่าใดได้อย่างผมนี่ผมต้องเคาะใบออกละ ใบมันยังหื้อซุ่มชื้นต่อต้นลำไยเขา ผมก็ว่านไปแล้วก็เขามีขันน้ำหรือมีเขาก็แหะเข้าไป เพื่อปุ๋ยลงในดิน จากนั้นมาก็ประมาณ10 วันใส่น้ำ10 วันใส่น้ำใส่น้ำเรื่อยๆจนมัน อย่าปงครับมาครั้งที่สองเขาก็ต้องพอเสียเป็นแมงเป็นเส้นโรคเส้นอย่างนี้ไม่เขาก็พ่นของกำเขาต้องพอก่อนถ้าเขาพ่นก็เสียเวลาเขา ปุ๋ยกับแปลงยากับแปลงเขาต้องการระยะเวลาของมันปงครั้งที่สองปุ๊บเขาก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปมันล้อม ใส่น้ำมันเหมือนแน่บางครั้งฝนตกเขาก็ต้องพอมันจะตกน้อยตกน้อยถ้ามันตกน้อยเขาก็10 วันนะถ้าใบมันโป่งขึ้นมามันจะเริ่มแก่ ถ้าใบมันแก่ ประมาณเพสลาดเป็นใบแก่ใบขาวอย่างขึ้นมาเนี่ยต้องเตรียมปุ๋ยมาละปุ๋ยที่ให้พ่นขั้นแรกผมจะใช้ปุ๋ย0 52 34อัตรา กิโลเกิงต่อน้ำ200 ลิตร7 วันพ่น7 วันพ่นเมื่อมันครบถึง3 ครั้ง พ่นครั้งที่3แล้วบอกได้แหม7 วัน ผมถึงจะราดสาร Potassiam Chlorate ถึงเวลาเขาอยากราดสารได้นะเขาต้องเตรียมต้องเคาะใบออกให้มันโล่งถ้าสารมันตกค้างในใบเอาสาร Potassiam Chlorate นะราดสารนี่เขาก็ต้องการระยะนะพอที่ทรงพุ่มเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตร ต่อขีดเกิง เขาก็ต้องบวกลบคูณหารเฉลี่ยบางท่านว่าต้นมันใหญ่มันน้อยมันอย่ามีทรงพุ่มกี่เมตร ปุ๊บเขาราดสาร Potassiam Chlorate ไปเรียบร้อยจากนั้นผมก็ ย้ายถังพ่นยาเขาเนี่ยเอาฝาอุดที่หน้าที่พ่นเป็นปล่อยออก มันจะสีดประมาณให้เอาสบายเลย สีดไปเพื่อเปีย จุ่มพอประมาณเนี่ยประมาณ3 วัน3 วันผมก็พ่นเข้าไปแทน พ่นเข้าไปพอ สีมันจะเริ่มขึ้นมาผมก็เริ่มพอ5 วัน พ่นไป7 วันพ่น เขาก็เงี้ยไปได้พอสีมันแห้งเขาก็เริ่มใส่ไปแทน ใส่ไปแทนปุ๊บ ถ้ามันครบ30 วันแล้วบอกกันนะก็พอถ้าลำไยมันจะเริ่ม แตงจ่อแตงอย่างขึ้นมาแล้วโอ้ก็นั่นเขาก็ บอกว่าหันจ่อมันขึ้นมาเขาก็เริ่มมือน้ำไปเรื่อยๆ จนที่ว่ามัน เริ่มเป็นจ่อยาวแล้วบอก ลำไยเริ่มจะบานแล้วจากนั้นผมกับ พอเอายากันเชื้อรา มาพ่น ยากันเชื้อรามาพ่นตังใบตังยอดทั้งมาว่าถ้าเวลามันเป็นจ่อมันเริ่มบานแล้วถ้ามันบานแล้วเขาบสมควรอย่าพ่นยา เพราะมันอย่าไปฆ่าแมงผึ้งแมงอย่างที่มาตอมจ่อถ้ามัน มีแมงมีอย่างมา ขึ้นมาตอนแรกนี่ผมจะต้องหัก ขว้างไม่ใช่เอาขว้างมาได้เขาขว้างเขาเผาไปเลยเผาขว้าง เขาปล่อยให้มันระบาดนี่ บางครั้งเขาเอาไปอยู่เขาก็ตั้งแต่เสี่ยงเงินทองไปนอกแหมแก้เขาซื้อยากับแปลงอันใดกับแปลงเขา ถ้าพอถ้าว่ามันมีนอกอะไรแห้งเขาก็ต้องพ่น ถ้าตอนนั้นไปเขาพอระยะเวลาถ้ามันเป็นหน่วยเริ่มขึ้นมาแล้วผมก็ เอาปุ๋ย 4600 กับมัน 15 15 15เนี่ย อัตรา1 ต่อ 1เหมือนกันเขาใส่ต้นเขาก็ต้องพอต้นลำไยของกำ ต้นลำไยถ้ามันใหญ่เขาใส่นักหน่อย ถ้ามันน้อยเขาก็ใส่น้อยหน่อย ใส่ไปเรื่อยๆตอนที่มันหน่วยมันเริ่มใหญ่เริ่ม ในมันเริ่มดำมาแล้วบอกมันเริ่มใหญ่ไม่แหมกำ อย่ามอกหน่วยบอกแคว้งหน่วยขึ้นมาเขาก็เปลี่ยนปุ๋ย แต่เปลี่ยนเอาปุ๋ย 4600 ออก เขาก็เอา15 15 15 ผสมกับ 0060 อัตรา1 ต่อ 1 เหมือนกัน เขาก็พอนะต้นลำไยต้นใหญ่เขาก็ใส่นักหน่อยต้นน้อยเขาใส่น้อยหน่อย ก่อนที่เขาเก็บเกี่ยวเนี่ยประมาณสัก20 วันกะเขาก็เริ่มอัดปุ๋ยเข้าไปเขาก็ใส่นักเลยนั่นหน่อยประมาณต้น2 กิโล ลำไยใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยของอย่างเดียวจะไปขึ้นมันได้ขาดน้ำถ้าขาดน้ำเนี่ยลำไยเขา ผิวกับบดีสีกับบดีเลย ลำไยมันใหญ่ขึ้นมา มันมีหน่วยใหญ่ขึ้นมาเขาก็ต้องสังเกตพอ บางครั้งแมงที่สำคัญที่สุดคือเพลี้ยหอย ถ้าเพลี้ยหอยเข้าระบาดแล้วลำไยเขาจะเสียไปเลย หน่วยมันจะดำไปเลย ถ้ามีแมงมีโรคระบาดขึ้นมา เขาจะได้เงินกลับของเขาไม่ได้เงินไปเลย แล้วเขาทำลำไยนอกฤดูเนี่ย เขาต้องคิดเสมอว่าเขาลงทุนเข้าไป บางครั้ง บางคนลงทุนเข้าไปโดยที่บ่ทำตามแบบอย่าง มันก็สูญเสีย สาร Potassiam Chlorate ไปไม่ได้ถึงเวลานี้ผมจะต้องจดแล้ว ผมจะใส่น้ำวันที่ถ้าอันผมยังคำนวณน้ำมันเสี่ยงเท่าใดเท่าใดประเดี๋ยวนี้ ผมใช้ไฟฟ้าเขาต้องคิดแล้วเอ้ยเขาเสี่ยงปีหนึ่งเขาเสี่ยงประมาณเท่าใด แก้ปุ๋ยแก้ยาแก้น้ำมัน ถ้าว่าเขาพ่นยา บางครั้งกับ7 วันเขาพ่น10 วันเขาพ่นผมก็ต้องจดบันทึกไว้ หรือว่าบันทึกแฟ้มมันจะมีของภายของมันเขาต้องมีใบมีอย่างที่รับรองที่เขาโจรลงไปเพื่อเลี้ยงหันเพื่อกับเพื่อนกับปอจ่ายเขาเพื่อกับถึงเข้ากลุ่ม JP เนี่ย ผมเริ่มเข้ามาตั้งปี 48 เดี๋ยวนี้ปีได้แล้วปี 53 คนที่เข้ามาเนี่ย ใส่สาร Potassiam Chlorate นอกฤดูเนี่ย ก็อย่าได้เงินได้ทองบางคนที่บอกเข้าเนี่ยขาดทุนก็มี